ไปกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับคุณผู้ชมล่าสุดพบแล้วละครับสำหรับหญิงสาวที่หายออกไปหาของป่าที่บริเวณป่าถ้ำลอดจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วหายไปนะครับหลังเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันออกตามหาจนเจอและนำส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยแล้วครับ นายนิกรแก้วโมราหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายเปิดเผยถึงกรณีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าถ้ำน้ำลอดว่ามีราษฎรผู้หญิงอายุประมาณ30ปีร่างกายไม่แข็งแรงเข้าไปเก็บหาของป่าบริเวณป่ารอบๆหมู่บ้านถ้ำลอดตั้งแต่วันที่18กันยายนที่ผ่านมาแล้วไม่กลับมาที่บ้านโดยทางญาติติดต่อไม่ได้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายและเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าถ้ำน้ำลอดร่วมกับชาวบ้านถ้ำลอดเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกันออกตามหา
กระทั่งวานนี้นะครับเวลาประมาณ 9:30 น.ก็ได้รับรายงานว่า เจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันค้นหาก็พบหญิงสาวคนดังกล่าวในสภาพที่อิดโรยอยู่ในป่าละเมาะห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ3 กิโลเมตรเบื้องต้นก็มีอาการบาดเจ็บเป็นแผลบริเวณที่ฝ่าเท้าได้นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลปางมะผ้าทำการรักษาพยาบาลจนปลอดภัยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีที่
ครับ
พบเจอตัวของหญิงคนนี้แล้วนะครับ